สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับบิ๊กคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ต่อไปเด้อจ้าเด้อ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนไทยและต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาหว่านข้าวหว่านน้ำกันเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มื้อสันวันดีเนาะจ้าเนาะ มาหาหว่านข้าวหว่านน้ำพี่น้อง อากาศก็สิร้อนๆ แน่พี่น้อง ขนาดยามเช้าๆ ได้นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่เช้าประมาณเท่าใดดอกพี่น้อง ก็ประมาณ 3 โมงนี่ก็ โอ้ย อากาศแดดจ้า บ่มีก้อนขี้เมฆเลย อันนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาหว่านข้าวหว่านน้ำ ตอนนี้พ่อเพิ่นก็หว่านไอ้ปุ๋ยฮองพื้นแล้วนะจ๊ะเนาะ ปุ๋ยปรับปรุงดินนะจ๊ะพี่น้อง จั่งใดมื้อนี้พี่น้องก็มาหว่านปอกหว่านปุ๋ยหม่องใดที่มันบ่งอกบ่งามเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮาก็สิหว่านข้าวหว่านน้ำไปเนาะจ้ะ ตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดนาปีเนาะจ้ะ เนี่ย บ่แม่นนาปัง จั่งใดก็มาเฮ็ดซอยกันเด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อ เว้าแล้วก็ได้พี่น้อง จั่งใดก็ไป มาเด้อ บัดตานี้ไปหาหว่านข้าวหว่านน้ำจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เอาเลยจ้าพี่น้อง หว่านข้าวหว่านน้ำซอยกันเด้อ
พี่น้อง จั่งใดช่วงนี้ก็สิปล่อยให้เป็นบรรยากาศในการหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันเด้อจ้าเด้อ อันนี้พี่น้อง เฮาก็สิหว่านข้าวมะลิ 105 เนาะจ้าเนาะ หรือว่าข้าวขาวดอกมะลิเนาะจ้าเนาะ อันนี้เฮาก็สิหว่านเด้อจ้า ตัวนี้เฮาบ่ได้หม่าก่อนหว่านเนาะจ้าเนาะ เฮาหว่านแห้งๆ เลย ตัวนี้เฮาเก็บข้าวปลูกตั้งแต่นาปีเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้เฮาบ่ได้ซื้อข้าวแพ็คเนาะจ้า นี่เฮาเก็บข้าวพันธุ์เองเด้อจ้าพี่น้อง นี่ ก่อนเฮาสิเอามาวงมาหว่าน เฮาก็ผัด เฮาก็อิหยังก่อนเนาะจ้าเนาะ ให้เม็ดลงเม็ดลีบมันออกเนาะจ้าเนาะ บางท่านบางคนก็เฮ็ดสะอาดได้ตั้งแต่เทื่อแรกแล้ว พอฮอดถึงฤดูเฮาก็มาหว่านเนาะจ้าเนาะนี่ เฮาก็หว่านไปเรื่อยๆ ติพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็นอนแน่ล่ะจ้า เฮ้ย นี่ก็ลมเพิ่นก็แฮงเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้ก็รู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง นี่ หญ้าก็หลายหลายพี่น้อง เบิ่งแต่ละ ปั่นไปติพี่น้อง เอ้ย ตอนนี้เราก็หว่านปุ๋ยขี้งงขี้งัวไปแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ บัดตอนนี้ก็สิปล่อยให้เป็นบรรยากาศในการหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้เราก็มา อันนี้ขุดในแจคันหอกคันนาเนาะจ้าเนาะนี่ เพื่อเราสิได้หว่านข้าวหว่านน้ำง่ายๆ ขึ้นเนาะจ้า ข้าวน้ำซ้ำปลาเราสิได้เกิดสู่หม่องสู่บ่อน
หลังจากเราหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็มาขุดในมุมกัน ในแจคันนาเนาะจ้าเนาะ หม่องใดคาดว่าที่รถสิไถบ่ฮอดไถบ่ถึงเนาะจ้าเนาะ เราก็มาขุดมาไง่ให้ถมเม็ดข้าวเนาะจ้า อันนี้เราก็ มื้อนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับบิ๊กคนบ้านนาพาเพลิน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนให้ร่ำให้รวย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อจ้าเด้อ สำหรับบิ๊กคนบ้านนาพาเพลิน ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง